สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัศน์ได้มา ที่วัดพระธรรมกายในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะ ก็ได้มาเห็นการจัดผลไม้บูชาข้าวพระที่เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาของชาวไทยชาวพุทธนะคะ ที่ต้องการที่จะน้อมนำนะคะ ผลไม้อาหารหวานคาวนะคะ ในการบูชาข้าวพระในวันอาทิตย์ต้นเดือนนะคะ ให้เห็นความประณีตงดงามของการจัดนะคะ ผลไม้ ทั้งไทยทั้งเทศนะคะ มาอยู่ที่แท่นตรงนี้แล้วนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยนะคะ ค่ะนี่คือความประณีตงดงามนะคะ ของความศรัทธาเลื่อมใสของชาวไทยชาวพุทธของเรานะคะ ก็ได้มาจัดเพื่อบูชาข้าวพุทธเจ้าในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้บุญด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ